AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พบกันตอนบ่ายๆนะครับผมอัดคลิปแบบเร่งด่วนเลยครับ เพราะว่าตอนนี้กล้องของผมครับ Fuji เอ็กซ์ ที ยี่สิบ ที่ใช้มาตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ปี เอ่อ สองห้าหกศูนย์ ตอนนี้ก็ หกหก ก็คือ หก ปีเดี้ยงไปแล้วครับตัวนี้ เซ็นเซอร์ไม่ทำงาน เปิด เปิดหน้าจอไม่ติดแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ช่อง เอ่อ ช่องมองภาพ อี วี เอฟ ก็มองไม่เห็นมืด ตอนนี้ไม่รู้ว่าบอร์ดหรืออะไรพัง ถ้าส่งซ่อมก็คือมันตกรุ่นไปแล้วครับ ส่งซ่อมก็อาจจะแพง ไม่มั่นใจว่าจะต้องยังไง อาจจะต้อง มันอยู่ต่างจังหวัดอะครับ ผมอยู่สุโขทัยก็อาจจะต้องส่งซ่อมยากหน่อย อาจจะไปที่ตัวเมืองพิษณุโลกอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ผมก็เลย เอาไอ้ตัวนี้มา เอ่อ เอา พานา เดี๋ยวนะครับ พานา พานา เอ็กซ์ ที สองร้อยอะครับ เอฟ แซด สองร้อย ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันเป็นของรุ่นพี่คนหนึ่งของ เอ่อ ของ รุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาสนิทกับผมครับ แล้วเขาให้ผมมา ก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่คนนี้มาก แต่มัน มันเป็นพานา เอฟ แซด สองร้อย ตั้งแต่ปี ปีผลิตตั้งแต่ สองร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือตอนนี้ก็ หกหก ก็คือ สิบเอ็ด ปีแล้ว ถามว่ามันยังโอเคอยู่ไหม ก็พอถ่ายได้ครับ เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ทั้งหมดนะครับ ที่ไม่ได้อัดหน้าจอนะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ อืม เกี่ยวกับกล้องตัวนี้ล้วนๆ เพราะฉะนั้นไฟล์คลิปอะไรต่างๆ มันก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีย้อนกลับไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับผม ความสามารถของมันก็อาจจะยังไม่ดีมากเท่าไหร่ในส่วนของคลิปวิดีโอ แต่ก็จะประมาณนั้นครับ วันนี้เราจะคุยในเรื่องของอะไรก็คุยในเรื่องของ เอ่อ เรื่องของเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า เอ่อ จิตว้าวุ่นหรือเปล่าครับ คือคิด คิดอะไรไปเรื่อย เรื่อยเปื่อย แล้วก็ บางทีมัน มันทำให้เราสติเราไป โฟกัสอะไรที่ผิดจุดไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ อันนี้เป็นภาพวิดีโอจาก พานา เอฟ แซด สองร้อย นะครับ อาจจะไม่คุ้นชินใน ในเรื่องของ ของความไฟล์ภาพอะไรต่างๆ แต่ผมก็ต้องใช้กล้องตัวนี้อัดก่อน เพราะว่ากล้อง เอ่อฟูจิผมเสีย คือผมกำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้ครับ ผมว้าวุ่นไปคิดอะไรเรื่อยเปื่อย อยากจะทำโฮมสเตย์ชวนคนอื่นมาเที่ยวด้วยมาอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วว่าผมว่าหลักๆของผมจริงๆอ่ะ ผมอยากจะทำพวกเกษตรอินทรีย์ให้ให้ชัดเจนมากกว่านี้ มีร้านขายเกี่ยวกับ สินค้าออร์แกนิก สินค้าเกษตรอินทรีย์ต่างๆ อย่างเงี้ยใครที่สนใจก็แวะมาซื้อมาอุดหนุนปุ๋ยมูลไส้เดือนหรืออะไรต่างๆ ที่ผมทำได้ผลิตได้ แล้วก็ขายออนไลน์ได้ด้วยส่งขายอะไรประมาณนี้ครับ หลักๆที่ผมคิดว่าอย่างนี้ เพราะผมอาจจะไม่ได้อยู่หน้าร้านทุกวันอะไรเงี้ยจะต้องเข้าสวนอะไรด้วย ก็เลยคิดว่า เออ เราต้องชัดเจน เพราะถ้าเราทำโฮมสเตย์เราก็ไม่มีเวลาว่างไปดูแลสวนไปดูแลอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราควรจะโฟกัสเรื่องผักสลัด ขยายพัฒนาอะไรต่างๆ ให้มันดีมากขึ้นไปเรื่อย ๆ มากกว่า แล้วก็พยายามหารายได้ให้มันได้ในแต่ละวันให้มากขึ้นประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นก็คือโฮมสเตย์ผมคง stop เอาไว้ก่อนครับผม โอเค ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆประมาณนี้ครับว่าผมฟุ้งซ่านไปนิดนึง ตอนนี้ก็โฟกัสได้แล้วครับว่าผมอยากจะลุยเรื่องปลูกผักสลัด แล้วก็เกษตรอินทรีย์เนี่ยแหละครับผมที่เป็นเป้าหมายของผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับผม โฮมสเตย์คงหยุดไว้ก่อนครับ โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ